สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กลตขอเล่าง่ายๆนะคะการออกหุ้น
ง่ายๆ
IPO หรือว่าหุ้นที่เสนอขายให้กับประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ทำให้ธุรกิจเข้าถึงแหล่งทุนเนาะ แต่ว่าจะออกหุ้นได้เนี่ย กลตก็ต้องมีการคัดกรองบริษัทก่อน
และอีกหนึ่งหน้าที่ที่สำคัญที่เรียกว่ากลตเนี่ยไม่ทำไม่ได้เลยค่ะ ก็คือการพิจารณาและการกำกับดูแล
อ่า
ให้บริษัทเนี่ยมีการเปิดเผยข้อมูลอย่างเพียงพอ เพื่อให้ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถใช้ประกอบการตัดสินใจได้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในเรื่องของโครงสร้างการถือหุ้น กลไกการรักษาสิทธิผู้ถือหุ้น กรรมการและผู้บริหารเนี่ยมีคุณสมบัติถูกต้องเหมาะสมไหม
อืม
และงบการเงินเนี่ยมีการจัดทำถูกต้องตามมาตรฐานที่ตั้งไว้หรือเปล่าค่ะ
อืม แล้วก็เพื่อให้ง่ายกับผู้ลงทุนแบบว่าคลิกเดียวรู้เรื่องเลย กลตก็เลยมีการจัดทำ IPO Fact Figure ซึ่งเป็นศูนย์รวมข้อมูลสถิติหุ้น IPO ง่ายมากเข้าไปที่เว็บไซต์กลต
ซึ่งข้อมูลก็จะมี สาม ส่วนหลักๆด้วยกันค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง จะเป็นเรื่องของข้อมูลสถิติหุ้น
อืม
อย่าง IPO ซื้อขายวันแรกเนี่ยใครเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน
อ่า
ใครที่เป็นผู้จัดจำหน่ายหลักทรัพย์ และส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นข้อมูลในเรื่องของกราฟการเคลื่อนไหวของราคาค่ะ
อ่ะ
และส่วนสุดท้ายส่วนที่สาม
อ่า
เป็นตารางสรุปฐานะการเงิน และผลการดำเนินงานอย่างย่อค่ะ
ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของการเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่วันแรกเนาะแล้วก็จะมีหลังจากนั้นด้วยก็มีให้ดูตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนสามเดือนแล้วก็หนึ่งปี
แล้วนอกจากเราจะดูข้อมูลทางสถิติแล้วนะคะ ผู้ลงทุนทุกคนต้องไม่ลืมที่จะติดตามข้อมูลข่าวสาร และยังต้องเข้าร่วมประชุมผู้ถือหุ้น
อืม
รวมถึงศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่อาจส่งผลกระทบต่อบริษัทนั้นๆด้วยค่ะ
อืม ก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ในฐานะของผู้ถือหุ้นเนาะเพราะว่ากลตเนี่ยจะไม่ได้ไปรับรองหรือว่ารับประกันผลิตภัณฑ์รวมไปถึงผลการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนแล้วก็ผลตอบแทนจากการลงทุนด้วยพบกันใหม่คราวหน้าในกลตขอเล่า
กลตขอเล่าง่ายๆ
ง่ายๆ